นามแฝงผมไม่ใช่แดงครับคนละแดง
แล้วการมึงซื้อเหล้ามาไหม
ซื้อมาสองขวดหน่อย
เรือต้องออกมาพร้อมกันแต่เรือมาถึงก่อน
เรือมาถึงก่อน
น้ำมันมีเนาะ ไม่ได้ซื้อน้ำมันมาด้วย
ซื้อมาแต่แฉะนั่นไปไรน่ะมัน
ดีกับวักมะนาว
งั้นเขาตายปุ๊บเดี๋ยวไปทางไหนก็มีวัดไง เราอยากมาเลย เขาสนุกกันใหญ่เลย เที่ยวเลย
เขาสนุกกันใหญ่ใช่ไหม
งานแต่เด็ก
เพลงลาวด้วย ไปด้วยกันไหมครับ ฉันไปหาอาหารปลากันถึงพอแรงแล้ว
ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม เมฆบด พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า
เก็บไปในเป๋าอย่างดีเลย เป็นแต่ไปตีเหยื่อลงน้ำอ่ะเก็บของฉันเนี่ย
เรือนี้เรือโอเค
ฮะ อะไร
เราห้ามขับครับ
เราก็ไม่ขับแล้วใครจะขับเรา
ไม่น่ามันนี่นะ
เอาทำไมครับ
น้ำกระเด็น
ได้อยู่เนาะ
ไปไกลไปเลยเนี่ย เดี๋ยว
สายพันเนี่ย ได้ตัว ได้ตัว เนี่ยสายพันเนี่ย พันเนี่ย เอาไปเลยจับให้คนเลย ลุงนี่ใช่ไหมลุงใหม่ไก นี่ใช่ไหม โต้ ของรอเนี่ยในรถกัน เอาได้เอาได้ โอ้ เก่งเนาะ แดงได้นะ เฮ้ย ฟังแล้วน้องขับครับ
ตายมาเพชรเพชรวางไว้เฉยไอ้ลง ปลากระทิงครับ
ปรากฏว่าครับ
แล้วก็จบกันฉันเป็นแค่เพียงแค่ทางผ่านเธอ
โอ้โหปลาอะไรเนี่ย
ไม่ใช่คนสำคัญสักวันอย่าไปฉันก็ไม่คว้า เพราะฉัน
เรียกปลาอะไรพี่
ปลาลิโม่ครับขยงหิน
น้ำโมมันโดดเบาดิ
เบ็ดใหญ่ปลาใหญ่เบ็ดน้อยปลาน้อย โอ้ยรู้
เก็บไปทอนโป่ยไปแล้ว
เดี๋ยวมันงัดขึ้นมาเลยครับ เอา
เย้ เดี๋ยวดูกันหน่อยดูกันหน่อย
ฮะ
เด็กไง
ไหนคัน ไหน ตรงน้ำ เอ้ามึงดึงทำไม มึงมีการดึงคันเป็นตรงน้ำอีก
โอ้เต็มปากเลย
จีแดงได้คนแรกเลย หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนู
ไม่ยอมมีลูกใหญ่กว่านี้อีกเลย
เอ๊ะตัวใหญ่ไหม
ปลาคดนี่
บอก เฮ้ย หยุดก่อนโอ้โหเต็มตาเลย เข้าเต็มมันมาดูดิ
วิ่งโฉบเลย เอายัง ปล่อยเลยเพื่อได้ปลา
เก็บหมอ
เจ็บหมอไปไว้ด้วยไว้ด้วย
เก็บหมอเก็บหมอ
นี่ขึ้น หมอติดหมอติด
จับเลยจับเลย
เออดีจริงดีจริง มันไม่แกเดี๋ยวมาทีนี้ก็ ขอบคุณครับ
เออ เออ
ตักไหม
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
เอาวิ่งมาวิ่งมาเอาผมเปิดผมเปิด
เอา ใหญ่ตัวใหญ่
นี่จะมาทางนี้อีก
เดี๋ยว
โอเค
เยี่ยม ครับ
โอ้
กินหนอนหนอนมะพร้าว
เอ้ยเขาอะไรสมบูรณ์
ตัวใหญ่เลยนะตัวหมาเลยนะ
ฮะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ยกไว้ด้านหลังเลย
มาแล้ว
ไม่ไหวต้อง
ตักมันใหญ่เนาะ
โอ้ก็ได้แล้วนี่
ตรงมา
ซื้อเหยื่อมาเอง
นั่งนี่หนัง
นักเลยเนาะยกไม่ไหวอ่ะ
เอาลงน้ำ
ไม่ได้เจอกันมาตั้งนานแล้ว
เฮ้ยเอาปลาแช่ให้
กูกันแล้วพอเลยโต้กูมาแล้วมึงหมดแล้ว
เฮ้ยเราขอทำถุงเย็ดเดียวขายได้นี่
เอาเฮ้ยตังค์ไม่ออกกินคนแรกเลยเนาะ
เอาเออกูออกเข้ามาไอ้เชฟ
ผมมันรวมเหรอผมมันรวม วัน
มันเย็นดีๆเนาะ ใช่ครับ
ที่ฉันจะต้อง
ของคนราคา
พี่เหนื่อยเป็นนี่อย่างงี้ ตีเหยื่อด้วยยิบปลากินด้วย ยิบปลากินด้วย
กลิ่นมันยั่วยวนเนาะ
ปลาไม่กินแม่ กินเองก็เลย
ปลาไม่กินเบ็ด
ยิบปั๊บยิบปั๊บเลย
กินปลาก็เลย
ไม่ได้ทำอะไรกินจริง
ผลงานของเรา
มันน่าชาร์จจริงๆเลย
เป็นดอกไม้สีส้ม ออกแดงใจ เล่นให้โต ให้เติบใหญ่ ที่ตาไปส่งไปแม้กินไทยแลนด์ เป็นดอกไม้ ในป่าเรา เป็น
บ้านผมหรือเปล่า ใหญ่เลยใหญ่มาก
ชอบร้องเพลงครับ
แม่ใจ
อัดปลาด้วยไม่ใช่ป่ะ โอ้ยชายมันคือเฮ้ย
ตัวใหญ่เนี่ย3 โล3 โล
ใหญ่
โลนึง
ก็ขังเหรอ
ไหนแกบอกว่าแกไม่เคยได้ตัวใหญ่
เฮ้ยปลาตัวเดียวสะกดกี่คนได้ทั้งลำเลย
กลัวมันจะรู้
เป็นตะยิบสวิงน้อยเลยเนี่ยตะยิบสวิงใหญ่ปลาใหญ่กว่านี้
เออ
เต่าบอกคุณพี่เต่าเนาะ
โอ้ยลูกปลาอีกแล้ว
เหยียบสวิงไปเลยเหยียบสวิงไปเลย
มึงดูตัวที่กูย่างเองน่ะ นั่นกูยังขี้คร้านพ้นเลย
จับโจ
โอ้สายร้อนมากเลยครับ
เอาเด้อ
ถ้าไม่เท่าตัวดุนกูไม่ใช่สวิงสักทีเลยแต่หันกูยังไม่ใช่สวิงเลย
โลกว่าป่ะ
คุยจริง
ครับ
เอาเลยตามสบาย
ไม่เป็นไรครับตัดต่อ
โปรดใช้วิทยาในการรับฟัง
ตัดต่อได้ครับ
นี่ครับการจับปลาครับ
ให้จับด้านสันด้านหลังนะครับเดี๋ยว ฟันมันจะกัดมือนะครับ
การปลดหมึกนะครับถ้าเกิดปลดไม่ออกเราก็กระชากนี่เลยครับ
เฮ้ย
ใหญ่รู้ตัวใหญ่รู้ตัว
ปล่อยเรือเลยเดี๋ยวมึงไปนู่นมันก็วิ่งออกนู่น
อยู่ไหม
อยู่ว่าไปไหนวะ
ออกยัง เออออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยตัวใหญ่จริงเลยตัวนี้เฮ้ย วิ่ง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 มือวิ่ง
เอาสิ่งไว้ตักมันดิ ใหญ่อยู่หรอก2 โลได้
บอกมันไม่ใช่ไม่ใช่หรอก
เขาบอกว่ามันไม่ใช่นะ
มันติดหวงใช่ไหม
ไอ้ควักมันอัดเหมือนใหญ่ตัว ไก่รอถ่ายกูได้ไก่เด้อ
แป๊บ
โอ้ย
เฮ้ยอมน้ำพ่นเหรอเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเลย ถ่ายเลยครับถ่ายเลยถ่ายเลย
เดี๋ยวได้
เลยมันต้องไปกู้มันเริ่มหมดแรงหมดเลยมันเริ่มไปไกลเลย
เต้ามึงดูปลาใหญ่เขาเฮ้ย
นี่นะ ไหนวะ เออเดี๋ยวสบายแล้วสบาย ย่าสู่มันนี่ว่าอย่างนี้โอ้โห ใหญ่เหมือนกัน
เฮ้ยตัก
เออเอาได้เลย
นาย ลอยเบ็ดมึงเกาะ
เนี่ย
ไม่ลอยเบ็ดชายดีกว่า
เพื่อนผมครับเพื่อนผม
มัน3 โลครับเนี่ย
นึกว่าติดต่อแล้วเนี่ย
อยากมันจังเลยอยากมันเขาจังเลยอ่ะ
ดีกว่าวะเฮ้ย
กำเนียนๆได้ไกล
เอาเชือกขึ้นมาดีกว่า
ไหน ไหน
เอายกใส่มันดิ
เฮ้ยเขาได้จริงเลย
เอา
ไปยัง
ลอยสวิงไว้ลอยสวิงไว้จะได้เห็นเวลาปักเขา
โอเคเย้
มันแพ้กันนะ
อันนี้ของผมนะของผม
เฮ้ย
เอากินมาเลยกิน
เดี๋ยวว่าดีเป็ดนะวางไว้ไปไหน
ครีมอ่ะ
มาตอนนี้
เฮ้ยฝนจะตกอย่างนี้วะ
ตรงเนาะลงน้ำกันเรา
ถ้ามันลงมาได้เดี๋ยวมดเลย
สุดยอด
หมอจับเฉพาะตัว
เอาหนึ่งสองสามเดี๋ยวผมไม่ได้อยู่เลยวะ
เอาใจน่าเกลียดมากเลยแก
ครับ ครบุรีครับครบุรีบางคนครับ ครบุรีก็มีปลาใหญ่ครับ
เอา
ตัวนี้สุดยอดด้วยว่ะเฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาถังใหญ่
โอ้กิโลไป
เอาถังใหญ่
20
โอ้
เดี๋ยวไปช่วยสันเลย
เที่ยวตั้งแข็ง
30อยู่แล้ว ได้อยู่
แรงแค่
เฮ้ยต้องหรือมั้งพอแล้วไอ้ที่เยอะ
ไม่ถ้าคิดน้อยๆอย่างนี้น้องไม่ปล่อยนะ
ดูทำไมปล่อย
ก็ผมจมแรงเลย แต่เวลาลูกผม
ดึงขึ้นอีกดึงขึ้นอีก
มันตอนนี้มันหนีบยางนะ นั่นเอาเชือก
มาเป็นคนบาทโอ้ย
มันสูงไงสูงกล้อง
ไปแล้ว
เนี่ยจอดรถไปไหนบ้านบ้าน ยาย บ้านไฟฟ้าเลยนะ บ้าน ดูแลน้ำเขาได้ ได้ที่ร้าน
ไอ้นั่นนี่ผมยังตัดเก็บ
ไปก็ไหน
แล้วไปกินมาแค่ครับ เอาไปกินเลยพี่ก่อนฮะไปกิน เดี๋ยวไปลาไปลา เดี๋ยว
ลงมาเดี๋ยวลงมา
กระชังยกสูงกระชัง
คือบังหนา
เอาอีก